สัญญากับน้องไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว โอ้ยจมูกแดงเลยมันหนาว
Go, go.
หนูกระโดดเลยลูก นั่นล้มเลยอ่ะจะกินแบบนี้ มันจะออกแบบเค็มๆนิดนึง สวัสดีค่ะนะตามที่สัญญา สัญญากับน้องไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ว่าจะพามาเล่นสนามเด็กเล่น มันไม่มีเวลาค่ะ แล้วก็ฝนตกด้วย ฝนตกทั้งวัน เวลามีเวลาก็คือแบบฝนตกอะไรเงี้ย อ่ะ วันนี้ก็เลยแบบ วันนี้ครึ้มมากเลยนะ จะเที่ยงแล้วนะ แล้วก็ลมด้วย วันนี้จะ วันนี้จะพาไปซื้อของนิดหน่อยค่ะ มันเป็นทางผ่านของร้านค้าค่ะ ก็เลย ก็เลยพาแวะซะหน่อย พาแวะเล่น เพราะว่าสัญญากับลูกว่าจะพามาเล่น ไหน เออ ไปเลยลูก ไม่ มันไม่มีคนนะ เขาไปโรงเรียนกัน แล้วก็มันก็ มันก็ลมมากเลยนะคะ ลมมาก แปดองศา ทำให้ลม ทำให้แบบรู้สึกหนาว ถ้าไม่ลมนี่มันจะ มันจะดีอยู่ มันจะไม่หนาวมาก ขึ้นไหมล่ะ ขึ้นไหมลูก ขึ้นเองนะ ขึ้นเองเป็นอยู่ เสียงเขาทำ เขาทำถนนอีกแล้วเหรอ มานั่ง นั่งค่ะ แล้วก็โยกสิคะ นั่งแล้วก็โยกค่ะลูกค่ะ <laughs> ไม่ได้เหรอ จับสองมือลูก แล้วก็โยกเร็วๆ เอ๊ะ น่ะ นั่งแป๊บเดียว ไม่ถึงนาที ไปไหน เห็นไหม จมูกแดงๆอะไรมันหนาว ไปไหนอีกแล้ว กลับไปอีกแล้ว เออ หมอมาตามไปอยู่ เอาจะเล่นเหรอ จะนั่งไหม นั่งชิงช้า เดี๋ยวมามาเอาขึ้น เอาให้ขึ้น เดี๋ยวลูก Eins, zwei, drei โอ้ยจมูกแดงเลยมันหนาว มันลมใช่ไหมลูก ถ้าไม่ลมนี่มันก็จะโอเคอยู่ค่ะ อันนี้มันลมมันก็รู้สึกว่าความหนาวมันเพิ่มขึ้น ฮะ เมื่อวานก็ไปเล่นกับป๊าป๊า ป๊าพาออกไปเล่นข้างนอก ฝนตกนิดนึง กลับมาเปียกหมดเลย ไม่เปียกเยอะหรอกค่ะ แต่ว่ารองเท้าเปียก
爸爸，
เล่นน้ำแบบน้ำขัง
爸爸哪有爸爸？
เออ ไปเล่นกับป๊าป๊าเหรอเมื่อวาน
哪有？哪没有？
ตั้งสามชั่วโมง
哪没？
น่ะ
哪没？哪哪没？
จะเล่นน้ำมันไม่มีน้ำอ่ะลูก
乌里
<laughs> เจ้า
乌里乌里乌里
เจ้าก่อน เจ้าก่อน เดี๋ยวเอาข้างนึง เอาอีกข้างนึง
乌里
อ่า จับดีๆนะ มาม่าปล่อยนะ เลอ
乌里
โอโอลี่นี่คืออุ้มนะภาษา ภาษาน้อง โอลี่โอลี่นี่คือน้องอุ้ม น้องให้อิสระให้อุ้ม
Oli,
น้องไม่ว่าอุ้มนะ
Oli, Oli,
โอลี่โอลี่
Oli,
แล้วลูก เออเดี๋ยวมามาอุ้มลง ไปแล้ว
Oli.
ไปอีกแล้วลมมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวแป๊บเดียว ห้าโมงค่ะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาที นั่นล้มเลย อ่ะ <laughs> อ่ะ เร็วๆลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาค่ะ อ๋อ นี่ไงมันมีน้ำ มีน้ำขังอยู่ข้างใน อืม มันมีน้ำอยู่ข้างในอะลูก อืม อ่ะ พอแล้ว จะไปขี่ชิงช้าอีก อันนั้นไม่ได้ของเด็กโตหน่อย นั่งไม่ได้ลูกมันจะตก จมูกแดง หนาว ลม ลมแรง หันหน้ามาสิ วิ่งไปไหน พา พาไปซื้อนมค่ะ เพราะว่า เออ ลูก ซื้อนมสดให้น้อง ยังไม่หมดหรอกแต่ว่าซื้อเก็บไว้ เฮ้ย เราไม่ได้เอาที่ตักทรายมาด้วย ชอบไหมลูก เพื่อนก็ไม่มี เพื่อนไปโรงเรียน กับมันหนาว เพื่อนคงไม่ออกมาหรอก นั่น <laughs> ตกเลย ตกหลุมรักเลย เอาทำไมอ่ะ ทำไมนั่งอ่ะ ลมพัดมาทีไรมือหมาก็สั่น ลมแรง ลมแรงเหมือนอยู่ทะเลเลย หนู หนูต้องขึ้นข้างหลังแล้วก็ถลายลงมา ถลายได้ไหมแหละ ฮะ หนูต้องขึ้นไปนู่น ไปไต่บันได ไต่ลง ไต่บันไดลงมา เออ ระวังตก ระวังตก เข้าใจไหม หนูเคยไต่อยู่ No ไปไหนไปไหน ไปไหนลูก ไม่ไปนะ จะตกลงไปนะ พอหรือยัง พอหรือยัง ไปไหนแล้ว วิ่งไปวิ่งมา เรียกเหรอ เรียกมาม่าคอมคอม เอาค่ะมาม่าลงไปด้วย หนูก็ หนูก็ล้มสิคะ โอ้ย ให้มาม่าลงไปด้วยเหรอ ถ้ามาม่ากระโดดหนูก็ล้มสิ หนูกระโดดคนเดียว <laughs> น้องกระโดดคนเดียว นะมามากระโดดไหม นิ่ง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  <laughs> มือมันสั่นนะลูก
Go, go.
หนูกระโดดเลยลูก เร็วๆ กระโดดเลยค่ะ กระโดดอีกที กระโดดกระโดดเร็วๆ ทำตัวอุ่นๆ มันจะได้ไม่หนาว ไปเล่นไหนอีก เล่นไหนอีก ฮะ โอ้ไม่เอาชิงช้าไม่เอาแล้ว นั่งแป๊บเดียวเอง เออน้ำลูก เล่นแป๊บเดียวหรือม้าพาไปแล้วนี่ ม้าพาไปซื้อของแล้ว นี่นะคะ ซอย ซอยไปซื้อของตรงโน้นไหน มันผ่านมา มันผ่านพอดี ก็เลยแวะ
Mommy.
เพราะว่าทุกทีก็คือ มันแวะไม่ได้ฝนตก <laughs> ต้องรีบกลับบ้าน วันนี้ไม่ตกค่ะ ครึ้ม สนุกไหม สนุกไหม
Go, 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 go,
ไม่ ไม่ค่ะ เล่นเลยค่ะ
Go, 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 go. Go, go, go.
อ่ะ อ้าว ลงแล้ว อ่ะ ถ้าลงหนูกระโดดอ่ะ กระโดดกล้องมันก็สั่นสิลูก ให้เราลงไปด้วย <laughs> แล้วกล้องมันก็สั่น ฮะ สนุกไหม สนุกเหรอ สนุกจริงๆ
Come.
นะ <laughs> พอแม่จะขึ้น เรียกแม่ลงไป โอ้ย กล้องมันสั่นนะลูก มาถ่ายไม่ได้เนี่ย
Go.
ไปไหนอีก ไหนอีกคะ ไหน ดูสิมือแดงหมดแล้วนะ มือเย็นมือแดงหมดแล้ว พอหรือยังลูก พอไหม พอไหม หนาวไหม ดูสิ กลัวมือเปื้อนนะ กลัวมือเปื้อนแต่ก็อยากเล่น หนาวไหม พอหรือยัง
No.
No โอ้ยเมื่อไหร่จะพอ แม่จะทำอ่าราดหน้าให้กินนะ เดี๋ยวไปซื้อหมูก่อน ไม่มีหมู กลับกลับไปไปทำราดหน้าให้น้องกินก่อน เมื่อเช้าก็กินเส้นนิดนึง กินนิดเดียวกินข้าว มาลูก โอ้ยน่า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 ทำไมไม่เดินดีๆ มันลมมากเลยลูก มาหนาวแล้วพอแล้วไปลูกปะ ไปขึ้นรถเร็วๆหมาม่าพาไปแล้ว เร็วๆ ขึ้นรถเร็วๆ
Uh,
บ๊ายบายก่อนเร็วๆ
no.
บ๊ายบายก่อนมาพาไปซื้อของลูกพาไป ทำราดหน้ากิน เร็วๆเร็วๆราดหน้าอร่อยอร่อยเร็วๆ
No.
no โอ้ย มาไปก่อนเด้อ ดูราดหน้ากันนะคะ นี่ราดหน้าราดหน้าน้อง ทำให้ นิดนึง ไม่ถึงครึ่งหม้อ นี่ค่ะน้ำราดหน้า มีแครอทนี่ มีถั่วลันเตา มีบวบ มีมีข้าวโพด มีผักโขมค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลย ใส่หมูค่ะ ใส่หมูแล้วก็ใส่ ใส่ลูกชิ้น นี่ค่ะทำเป็นลูกลูกชิ้นเด้งให้ มีเนื้อค่ะ เนื้อหมูสไลด์บางๆน่ะ เราจะใส่เป็นอันนี้นะคะ นี่ ถ้าเป็นเส้นอ่ะ เส้นอ่ะอะไรนะ เส้นราดหน้าเราก็มีนะคะ แต่ว่าน้องไม่กินค่ะ น้องกินอันนี้ จะกินแบบนี้ มันจะออกแบบเค็มๆนิดนึง ฝรั่งเขาเอากินกับน้ำซุปอะค่ะอ้าวหล่นเขากินกับน้ำซุปค่ะ ฝรั่ง อันนี้มันเป็นอ่ะเขาเขียนว่าเป็นถั่วนะคะ ถั่วอบ แต่ว่ามันไม่ใช่ถั่วนะคะ มันเป็นอ่า มันเป็นแป้งค่ะ แป้งเป็นกลมๆค่ะ กินแล้วก็เป็นกลมๆเหมือนขนมอะค่ะ นะคะเอาไปอบเป็นก้อนนี่ค่ะไม่โฟกัสนี่ เห็นไหมนี่ฝรั่งเขาไปกินกับน้ำซุปอย่างนี้ เราก็เอามากินเป็นเส้นราดหน้านะคะ เดี๋ยวตักราดหน้าก่อน ประมาณเหมือนแบบมันจะเป็น กินแล้วมันจะเหมือนแบบเรากินอ่าอะไรนะหมี่กรอบอะค่ะราดหน้าหมี่กรอบ มาให้น้องกิน ตักให้น้องกินนิดหน่อย นี่ก็เยอะนะขนาดทำนี่คิดว่าทำนิดเดียวนะ ก็เยอะแล้ว พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่เลยนะคะโรยใส่เลย นี่ นี่ค่ะ ได้แล้วราดหน้าน้อง ให้น้องไปกิน โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ให้น้องชิมกันว่าน้องจะกินให้ไหมเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะกินให้ไหมมานี่ให้กินเม็ดเปล่าๆ เคี้ยวใหญ่เลยอะซดซดกินอยู่เมื่อกี้เนี่ยซดร้อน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 ๆก็ไม่ได้นะลูกเนาะ โอ้ยไม่ไปจับเสื้อตัวเองทำไมอันนี้ไง มามามาป้อนไหมมาชิมสิ อันนี้ไงมามาป้อนลูกเนี่ยอ่ะอืมนั่นเห็นไหมน้องกินค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นอะอะไรนะเขาเรียก <laughs> โอ้ลืมตลอดเลย ถ้าเป็นเส้นราดหน้า เป็นเส้นราดหน้านี่น้องจะจะไม่กินค่ะ น้องกินแบบนี้ มันจะออกแนวขนมเนาะ นี่ไงมีอันนี้ด้วยอ่ะนายหกแล้วหกแล้วหกแล้วอืมหกแล้วลูกอืมมันร้อนอยู่นะลูก ร้อนเหรอลูก น้ำอยู่ไหนน้ำอ่ะไปเอาน้ำมา
Number one nine.
เออไปเอาน้ำมา ไป น้ำอยู่ไหน กินนะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอตัวกินก่อนนะคะ เมื่อกี้กลับมาก็ไม่ได้กับป๊าป๊ารอแบบรอแม่ เดี๋ยวก็จะไปปั้นลูกชิ้นต่อค่ะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ หล่นแล้วเอานี้แหละเอานี้อันนี้หล่นไปเลย เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวจะไปทำลูกชิ้นเนื้อต่อค่ะ จะไปปั้นแช่แข็งไว้ แช่เย็นไว้แล้วเดี๋ยวจะไปปั้นนะคะ จะไปทำลูกชิ้นนะคะ จะทำลูกชิ้นนะคะ โอเค มาบ๊ายบายกันก่อนเลยลูกนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้หม่ามากับเอลี่ก็ขอบ๊ายบายกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ยิ้มหน่อยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ